เนื้อส่วนไหนอีกทีนะฮะ
คือไม่ <laughs>
เนื้อส่วนไหนอีกทีครับ
สันสะโพกครับภาษาลาตินที่อะไรพิคันย่า
สันสะโพก
พักจากความวุ่นวายมาสัมผัสบรรยากาศแสนอบอุ่นที่ Mori Cafe ทุกมุมของร้านออกแบบมาเพื่อความผ่อนคลาย ให้คุณได้ชิลทำงาน หรือแค่พักใจกับธรรมชาติและดีไซน์ที่เรียบง่าย ทุกอย่างลงตัวเพื่อช่วงเวลาที่สงบของคุณ และที่สำคัญที่นี่ไม่ได้มีแค่บรรยากาศอาหารก็ไม่เป็นสองรองใครบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของเชฟบอยแล้ว ทุกจานทั้งอร่อยและดูดีเลยทีเดียว
ขอยืมถ่ายอันนี้ด้วยได้ไหม
ถ่ายเลย
เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน
ถ่ายเร็วๆอย่าช้าถ้าถ่ายช้าเดี๋ยวรสชาติมันจืด
ทำไม
นี่ข้าวเกรียบนี่
เขาเกลียบไหมฮะ
กินกับนี่เหรอเนยถั่วเหรอ
ใช่เนยถั่ว
ทำไมมันมีใบอะไรกันเนี่ย
มีกลิ่นเผ็ดๆด้วยนะ
ไหนอ่ะ
กลิ่นเผ็ดๆอยู่ในนี้
ไม่ต้องเป็นข้าวเกรียบแต่ก็บอกว่าเป็นข้าวทอด
มีความเป็นถั่วครีมมีความเป็นซอสญี่ปุ่นหน่อยๆเหมือนกับ
โชยุ
อะไรแบบนี้แล้วก็มีรสชาติแซ่บๆหน่อย
เขาบอกว่าเป็นซอสเนยถั่ว
คุณผู้ชมเรานั่งอยู่กลางสวนเลยนะฮะตรงนี้เราอยู่หทัยราษฎร์ถนนหทัยราษฎร์แล้วก็อยู่ริมคลอง
หกวา
ผมว่าคุณผู้ชมครับชื่อร้านโมริภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าป่าเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักขายทั้งของหวานของคาวเครื่องดื่มตรงนี้คือชานเมืองที่คุณผู้ชมใช้เวลามาแค่ครึ่งชั่วโมงจากกลางเมืองนะฮะแล้วก็ได้อาหาร
หลากหลาย
แบบหลากหลายมากนะฮะทั้งฝรั่งทั้งไทยแล้วอะไรก็ไม่รู้แต่หมด
เขามีทั้งไทย ทั้งญี่ปุ่น ทั้งอะไรอีกก็ไม่รู้
วันนี้เสิร์ฟเราแบบหลายคอร์สมากนี่บูราต้าชีส มันเป็นชีสที่เกิดขึ้นง่ายที่สุดแล้วอยู่ทางภาคใต้ของอิตาลีไปอิตาลีเนี่ยจะเจอเจ้าบูราต้านี้เยอะเลย
เหมือนคล้ายๆคอตเทจชีส
ทานกับสับปะรดที่ทางร้านบอกว่าเป็นสับปะรดภูแลนะลูกเล็กๆ
ลูกผสมระหว่างภูเก็ตกับนางแลกลายมาเป็นภูแล ชีสเขาก็ปรุงมาแล้วนะก็มีน้ำสลัดอะไรเขามีหอมๆแล้วแต่นี่มาตัดคือมันเขาก็จืดไป อันนี้มาเพิ่มเปรี้ยวหวานแต่นี่เขาจะหวานนะภูแลเนี่ย
ถูกปากคนไทยแน่นอนเป็นการทานชีสแบบคนไทยคือเหมือนเอาบูราต้าชีสเนี่ยมาวางบนส้มตำผลไม้แล้วก็มีเจ้าสับปะรดฉ่ำๆแล้วก็มีผักนานาชนิดโดยเฉพาะมะเขือเทศซึ่งอันนี้ดีมากถ้าคนทานชีสยากๆแล้วก็อยากจะหาชีสทานในรูปแบบไทยหน่อยแล้วได้สับปะรดเก๋ๆทุกอย่างมันรังสรรค์ของดีๆมาหมดเลยมารวมกันอยู่ในจานนี้ใช้ได้เลย
ไม่มีปลาร้า มี ชื่นใจมีสับปะรดด้วยนะอร่อยเข้ากัน
อันนั้น ใช่ไหมเข้าเลย เป็นขนมปังกระเทียมนะฮะเป็น garlic
ขนมปัง ขนมปังนี่ไงขนมปังจริงอันนี้ชอบเลยอันนี้ชอบเลย
ครีมชีสคุณผู้ชมผมแหวะให้ดูหน่อย
มันเป็นเนยตี
นี่เนยตี
เนยที่ก็ไปตีกับกระเทียม
ผม นี่ครีมชีสเลยเรา
อร่อยเลยอร่อยเลยอันนี้อร่อย
แยกเขาออกมาให้ดูหน่อยใช้ได้เลยออกมาเป็นแบบนี้ดูฮะร้านคาเฟ่แบบนี้ต้องทำขนมปังเด่นพอสมควร นะเนี่ยนี่นุ่มใช้ได้คนไทยเรานิยมทานขนมปังนุ่มๆแบบนี้
อร่อย อันนี้อร่อยอร่อยฮะ
สไตล์ญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมแต่ข้างในนุ่มหน่อยข้างนอกกรอบคุณรู้ทานขนมปังเก่งมากไปอยู่เมืองนอกไป10 ปีแล้วทานแต่ขนมปังแทนข้าวอยู่แล้ว
ไปตกเครื่อง
ตกนานจัง
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อตั๋วกลับ
นี่อร่อย
อร่อยครับอันนี้กินอร่อยเลย
นุ่ม ขนมปังนุ่มชุ่มเนยตัวชีสดีนะฮะแล้วก็กลิ่นกระเทียมไม่แรงมาก
ข้างนอกกรอบ คนเดียวทานได้ทั้งลูกเลย
หวานมันอันนี้แนะนำเลยมาสั่งเลยสองจานนี้ได้เลยแต่อันนี้ดูแปลกหน่อย
อันนี้สั่งกินเล่นก่อนอันนี้ญี่ปุ่นแหละยกให้ดูหน่อยยกให้ดู
เป็นเต้าหู้เย็นนะฮะแล้วก็เป็นซอสพอนสึนะเป็นซอสที่ทำเป็นเจลด้วยขออนุญาตเอามันออกหน่อยนะครับ
ได้ครับเนี่ยสับปะรดอีกเหรอ
อันนั้นน่าจะเป็นผักดองวางได้ไหมครับขอโทษครับแล้วก็นี่คือซอสพอนสึนะฮะพอนสึก็คือเจ้าซอสเปรี้ยวๆรู้สึกจะมีถั่วตัดด้วยมั้ยวางอยู่บนนี้
เอาอะไรมาครับ
ค่ะเป็นขนมจีนน้ำยา
นี่ขนมปังกระเทียม
มา
ชีสญี่ปุ่นเต้าหู้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
ขนมจีนน้ำยา
เป็นปลากระพง
อ๋อปลากระพง
ปลาทะเลน้ำยาทะเลหอมเต้าหู้ เหมือนกับเต้าหู้ไม่ไหม้อะนะผมชอบกลิ่นไหม้ของเต้าหู้เต้าหู้ญี่ปุ่นนี่เขาอร่อยไม่แพ้จีนเลยนะเป็นเต้าหู้สดๆเนี่ยแล้วก็อร่อยแล้วตรงข้างล่างเนี่ยเขา burn มาส่วนตัวเนี่ยคล้ายๆน้ำยานะสี
ใส่ถั่วตัดมาด้วย
ใส่ถั่วตัดแล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นตะวันออกเยอะไปเลย
เต้าหู้เย็นๆกับซอสพอนสึที่ไม่เปรี้ยว มีกลิ่นพอนสึเบาๆแล้วก็ออกแนวครีมครีมถั่วๆนะฮะทานเล่นอร่อยดีฮะ
พี่เพื่อนมาหา
เฮ้ยโอ้โห พี่บอย
เนี่ยเชฟบอยเหรอเนี่ย
นี่คนนี้เชฟบอยพี่บอย
โอ้พี่บอยนี่เองสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอยสวัสดีสวัสดีครับพี่บอยยืนตรงนี้พี่บอยยืนตรงนี้แล้วเอาไปไหนอีกแล้วเขาจะมีคนอย่างเงี้ย โอ้โห
เขา
พี่บอยนี่อะไรอ่ะ
เอาไอ้ที่แหนมสเต็ก
อ๋อ
พี่บอยมายืนตรงนี้เลยครับ
พี่บอยยืนตรงนี้
ตรงกลางนี่ฮะตรงกลาง
ยืนตรงนั้นนะพี่บอย
อย่างนั้นเลยฮะ อ้าว
ผมแล้วเบื่อเวียนหัวเขาจริงๆ
ผมเบื่อเขามากเลย
พี่บอยเดี๋ยวนะ
ครับ
กินถูกไหมครับ
อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ถูกไม่ถูก
เครื่องแหนมข้าวทอดกับ
เมื่อกี้ถึงนี่แล้ว
peanut butter รสแซ่บนะครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ซุปฟักทองญี่ปุ่น
นี่ฮะช้อนซุปฮะ
ผมบอกแล้วซุปฟักทองนี่ไงพอใช้ช้อนนี้ก็ได้ไม่ได้แบ่งใครเนี่ย
แต่ว่า
โอเคซุปเขาเข้มข้นมากแล้วด้านบนโรยด้วยอะไรฮะเหมือนแครกเกอร์
คนนะฮะ
เหมือนปลา
เนี่ยครับไม่ฮะเป็นนาโชกรอบ
แห้ง
นาโชนาโช
แล้วก็มียอดอ่อนทานตะวันเล็ก
นาโชคือแป้งของเม็กซิกันเขาจะใช้แต่ข้าวโพดแป้งข้าวโพด
ๆแป้งจากข้าวโพดใช่ไหมครับ
ฟักทองแน่นมากคุณผู้ชมเค็มหวานมันคุณผัดเขาคือ
นี้
ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น
มันอยู่แล้วทานเล่นอันนี้ญี่ปุ่นของไทยเราก็ได้อยู่นะแต่ออกอีกรสหนึ่งนี่เนื้อใช่ไหมฮะ
ของ
แล้วห่อผักไง
เนื้อครับเนื้อ
เมนูอะไรอ่ะพี่บอย
ห่อผักเนื้อห่อผักเกาหลี
ห่อผักเกาหลี
ยังไงผมเอาผักมารองก่อนไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไง
ไม่ได้ทานเป็นแหนมใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋
ไม่ได้ทานเป็นแหนมครับเอาผักมา
แบบเกาหลีไงแบบเกาหลีมาห่อให้
อโอเค
ลอง
ดีกว่ามา คำใหญ่หน่อยของคุณ
คือยังไง
น้ำจิ้มขึ้นมานี่มีความเป็นเกาหลีญี่ปุ่นผสมแต่หนักแน่นแบบไทย
โถ่เอ้ย จิ้มแจ่วก็ได้ไหมอ่ะ
โอ้โห อย่างเท่อะ
ๆได้เหมือนกัน
คำเดียว
คำเดียวได้ไงไปเชื่อเชฟครับเชฟงก
เชฟงง
เนื้อส่วนไหนอีกทีนะ
คือไม่ <laughs> มัน
เนื้อส่วนไหนอีกทีครับ
สันสะโพกครับภาษาลาตินที่อะไรพิคันย่าครับ
สันสะโพกสันสะโพก
ครับล้ำฮะบิยอสนี่มีตัวครีมชีสกับ garlic อีกอันนึงเป็น
บอกแล้วไงว่าครีมชีสอันนี้เป็น
ทัฟเฟิล
garlic
ครับ
นะนั่นทรัฟเฟิลอยู่โน่น
ครับ
คุณผู้ชม คำนี้ อร่อยมากเนื้อเขานิ่มสุกพอดีแล้วก็คุณผู้ชมดูด้านในแดงพอดีพอดีเลยนะฮะผักไทยที่มีความเป็นผักที่ไม่หวานไง
ไม่หวาน
พอไม่หวานมันมีความขมท้ายๆเล็กๆเพื่อมาตัดบางเรื่องนะฮะแล้วก็มีความเค็มของเจ้าซอสต้องเรียนอย่างนี้ซอสอะไรโช
ใช่ครับ ครับ
โชยุ
ยุไหม
โชยุ
โชยุ
ไม่มีชื่อเพราะว่ามัน
ไม่มีชื่อแต่ใส่
ไม่มีตำรา
คือเต้าเจี้ยวอ่ะ
เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ใช้กระเทียม
มีเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น อ่า
ที่เขาตุ๋นกับน้ำมัน
ใช่ครับ น้ำมันครับ
อ่าฮะ
เข้ามามีกลิ่นกระเทียมเบาๆมีความมันเบาๆก็ออกไปแนวเค็มมันเนื้อนะฮะแล้วก็มีเจ้าผักเนี่ยมาห่อหุ้มแล้วก็เคี้ยวไปด้วยกันในหนึ่งคำแต่อันนี้ไม่มีเผ็ดเลย
อืม ไม่มีเผ็ด
มีความนัวของกระเทียมหอมๆมากลบกลิ่นอาหารแบบนี้ใช้ได้นะอีกคำ
ครับ อ่า
แล้วมันมายังไงกับขนมจีนน้ำยาเนี่ยอะไรเงี้ย
มันเป็นเส้น
ขอบคุณครับพี่บอย
โซเมงครับ
เส้นโซเมงผมต้องลองแล้ว
คุณอา
เพราะผมไม่ค่อยมีน้ำยา
น้ำยาเขามันข้นเหมือนซุปฝรั่ง
ชูรสเข้าไปอีกนะอีกคำหนึ่ง
ผมขอโทษครับ อร่อยมากมันต้องมีกระชายครับถูกต้องแล้วครับผม
อันนี้อร่อย
กระชาย
อันนี้อร่อยมีความเป็นกะทิ
ใช่ครับ
โอเคเลยครับ
คุณผู้ชมอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับหลายอย่างเป็นมาตรฐานหลายอย่างอร่อยแบบเฉียบคมมากนะครับโมริอยู่ริมคลอง6วาคุณผู้ชมฮะเปิดทุกวันถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะเปิด
เปิดทุกวัน
10 โมงเช้าแล้วก็ไปปิด 3 ทุ่มเสาร์อาทิตย์ถ้าตื่นเช้าหน่อยมาที่นี่ 9 โมงเช้าเขาเปิดต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะ2วันเสาร์อาทิตย์ 9 โมงถึง 3 ทุ่มเหมือนกันที่นี่เขาซ่อนตัวอยู่กลางป่าคุณผู้ชมแต่จริงลงทางด่วนมาไม่ไกลเลย search โมริรสชาติแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะ
อร่อยทุกอย่างไม่มีเกือบ
ไม่มีเผ็ด
ไม่เกือบใช่ไหม